ไดโนเสาร์จอมป่วนป่วนป่วนกับเจ้าหนูน่าอร่อยนะคะ โอไมอุมาโซดานา เรื่องและภาพโดยทัศยะมิยานิชิ แปลโดยสุธีราศรีตระกูลนะคะ สำนักพิมพ์อมรินทร์คิดส์นะคะ ก็เล่มนี้เป็นวรรณกรรมที่ได้รางวัลที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะ คุณแม่ก็เลยสนใจแล้วก็ไหนเราเอามาอ่านให้ลูกฟังดูซิ ปรากฏว่าเด็กๆชอบมาก เพราะว่ามัน ไม่แน่ใจไปโดนเด็กตรงไหนเหมือนกันนะคะ คุณแม่อ่านแล้วก็มันก็สนุกดีนะ แต่ว่าสำหรับเด็กแล้วมันแบบ เขาชอบมากอ่ะ เขาอยากจะให้อ่านทุกคืนเลยอ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคไดโนเสาร์อะค่ะ ก็มีหนูน้อยตัวหนึ่งที่มันแคร็กออกมาจากไข่แล้วมันก็แบบจะโดนกินอ่ะ กาสนะคะ เด็กๆชอบมากเสียงกาสเนี่ย แล้วก็แบบเขาก็เรียกพ่อจ๋าพ่อจ๋าอะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่าอ้าวมันไม่กล้ากินนะคะ ไปเรียกมันพ่อจ๋า เจ้านี่เป็นตัว T-Rex นะคะ เป็น T-Rex ที่แบบตัวใหญ่ดุกินเนื้อ แล้วก็เจ้าหนูมันก็ชวนพ่อมันกินหญ้าอะไรเงี้ย และ